โอ้ย หิวข้าวดูวะ พอดอยู่ในบ้านมีกับข้าวอะไรไหมเนี่ย
ไม่มี
กินยังดีวะพอเที่ยงกับท่านนี่กินอยู่ อยู่ในบ้านมีไม่มีอะไรกินเลยบ่
อืม ไม่มี
ไปกินตำป่าปะ
ไม่มีใครทำมา
ไปทำตำป่าให้พี่กินดิไปตำตำป่าให้พี่กินดิไป
เห็นไหมนี่ยุ่งอยู่อ่านหนังสืออยู่ อยากกินก็ไปทำกินเองอย่ามาใช้น้อง
คนอยากกินเว้ยคันสิออกไปซื้อก็ย้านโควิด เฮ้ย ว่าเป็นหยังยามนี้วะ เซ็ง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  บ่ง้อน้องก็ได้วะเฮ็ดกินเองก็ได้วะ เอ้ย น้องบ่เฮ็ดให้ ก็ได้มาเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ยำบักหุ่งก็ยำทันได้เป็นอยู่บัด ญ้อนโควิด เลยได้มาเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้องแต่กี้อะซื้อกิน พอแต่มีโควิดนี่โอ้ยย้านแรง บ่กล้าออกเรือน อยู่แต่เรือนเฮ็ดกับข้าวกินเอง เป็นผู้ชายนะครับ เวียกเรือนก็เฮ็ดเป็น เวียกอย่างอื่นก็เฮ็ดเป็นกับข้าวก็เฮ็ดเป็น ผู้หญิงนี่เขามักเฮ็ด น้องก็ใช้ไม่ได้เรื่อง มีน้องสาวอยู่แต่ว่า มันขี้เกียจทำ วันวันเอาแต่ติดเกาหลีเออ จักอิหยังบักหุ่งพี่น้อง บักหุ่งก็ เหลือตำตั้งแต่อั่นมื้อวานพู้นน่ะ ยายเลาตำไว้ เศรษฐกิจบ่ค่อยดี เหลือบักหุ่งไว้ครึ่งหน่วยให้หลานตำแหน่เด้อว่าซั้น เลาก็เหลือไว้ครึ่งหน่วยอีหลีเดะ โอ้ น่ารักนะครับคุณยายน่ารักครับอุปกรณ์ตำบักหุ่งผมก็ บ่ค่อยรู้อิหยังดอกครับ ยายบอกมาอีกเที่ยหนึ่ง ก็เฮ็ด เฮ็ดกินตามประสาวัยรุ่นผู้ชายล่ะครับ วัยรุ่นหัดเฮ็ดใหม่ แซ่บบ่แซ่บก็อีกเรื่องหนึ่ง พอแล้วผมว่า อยากกิน วางไว้ไสล่ะ อันนี้ก็เสียดายไว้ท่าตำมื้อรุนไว้ท่าตำมื้อรุน วางไว้นี่ก่อน จะเริ่มตำแล้วนะครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไป อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่ายายผมมันใส่ใส่เกลือนำตำบักหุ่งใส่เกลือ อ่า อันนี้ก็ใส่พริกครับ ต้องเด็ดขวนมันบ่วะ เด็ดออกโลด เด็ดลงไป ใส่ตามใจชอบเลยครับพริกครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ใครแบบบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ตามความชอบนะครับเนาะ ทีนี้ก็ใส่หยังอีกวะ กระเทียมใส่แล้ว พริกใส่แล้ว เริ่มตำครับ หือ ตาสนอง อื้อ นั่น ใส่ลงไปอีกแล้ว เพิ่นบอกว่าตำพริกบ่ให้แหลกปานใดก็ได้ว่าซั้น บ่ให้แหลก โอ้ เช็ดออก บักเขือเคี่ยครับ เขือเลนบ้านเรา เขือเลน ปาดลงไป เขาเจ้าว่าใส่หลายแซ่บหลายว่าซั้น ใส่ ใส่จักสองหน่วยก็พอดอกวะ หน่วยหนึ่งเก็บไว้ ไว้ท่าตำมื้อรุน ใส่อะไรอีก นี่ ทีเด็ดเลย ถ้าขาดอันนี้ไป จะไม่เรียกว่าตำปูปลาร้าเลย สิบ่เอิ้นว่าตำบักหุ่งเลย คันขาดปลาแดกเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วได้วะ อันนี้ก็ตามใจมักคือกันนะครับ มักเค็มเค็มจักหน่อยก็ใส่ปลาแดกหลายหลาย แต่ผมสิใส่ส่ำนี้ก็พอแล้ว เปลืองนะครับ เดี๋ยวมันเปลือง แล้วก็ใส่ผงนัวครับ ใส่ลงไปจักหน่อย ใส่หลายบ่ดีว่าซั้นเขาเจ้าว่า เอ่อ ใส่หยังอีก น้ำตาลปี๊บครับ ผมเป็นคนชอบกิน เอ่อ ตำบักหุ่งใส่น้ำตาลปี๊บ บ่รู้ว่าเป็นหยังเดะ ใส่ลงไปจักหน่อย ใส่หยังอีก บักนาวครับพี่น้อง ใส่ลงไป อืม นี่ด้วยตัว อ่า ใส่บัก ใส่บักหุ่งลงไปครับ ใส่ลงไปเลย อืม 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 ฟงดีดหน้าบัดพี่น้อง
โอ้ย
เส้นมาม่าครับ ลวกมาครับ เส้นมาม่าลวกมา แห้งแล้ว <laughs> เส้นมาม่าแห้ง <laughs> ตายตาย นี่อันนี้ซื้อมาตอนช่วงกักตุนโควิด แบ่งใส่สักนิดนึงครับ บ่ใส่หลาย เปลือง เปลืองว่าซั่น ใส่หลายบ่ได้ดอก ผู้เฒ่าสิว่า
ตำกินผู้เดียวใส่หลายแท้
ว้าวๆๆเบี้ยวจั่งหยังซี้วะ ตอนบ่งามเลย อื้อ นี่ ลูกชิ้นไก่
ไก่มาม่า
แต่เขาว่าลูกชิ้นนี่ต้องนึ่งให้มันสุกก่อนเด้อครับ นึ่งให้มันสุก เฮ็ดให้มันสุกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิมีแบคทีเรีย แต่ว่าผมนี่เป็นคนหยาบ กินโลดมันสุกมาแต่โรงงานแล้ว บ่ห่วง แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อนล่ะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ อย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้อง คันสิว่ากินคือผมแล้วขี้แตกเดะ เฮ้อนั่น เฮ้อนั่น โอ้ ใส่น้ำปลาครับ นะ ใส่ลงไปจักหน่อย เพราะว่าแซ่บอยู่แล้ว ผมว่า เตรียมกับข้าวกับปลามากินพร้อมกันครับพี่น้อง แคบหมูก็มี นี่ อ้าย ไว้ไสวะ เฮ้ย เทบึ้มเลยครับ จาก เอ้ย โอ้โห โคตรได้ตาแซ่บ อืม โอ้ยตาแซ่บ เตรียมกับข้าวกับปลามากินพร้อมกันครับพี่น้อง ไปที่ตัวอาหารกันเลย ไป มาแล้วครับพี่น้อง ตำปลา หัวแต่เห็ด ปลาร้าหอมครับปลาร้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโฆษณาปลาร้าก่อนนี่ครับปลาร้าป้าหมีพี่น้อง ปลาร้าป้าหมี ไผ่ตำกระแซบครับ นี่ขวด ขวดนี้นะถ้าอยากรู้ราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับอยากสั่ง ติดโควิดอยู่บ้าน อยากได้ปลาแดกแซ่บๆมากินต้องนี่เลยพี่น้อง น้ำปลาร้าตาป้าหมีไผ่ตำกระแซบ มองขายอยู่ที่ ตลาดกุมภาวาปีครับ อยู่ไกลๆหม่องกกสำสาใหญ่อยู่ใกล้ๆหม่องขายปลาอยู่ตลาดกุมภาวาปีเด้อครับ นี่ ไผ ถ้าไผอยากมาซื้ออยู่บ้านกะ กะโทรถามเอานะครับผมผมสิว่าถิ่มที่อยู่ให้แต่ว่าคันอยากรู้คันอยากซื้อคันอยากลองกะ โทรมาได้ครับนี่ อยู่บ้านนี่โอ้ย ติดโควิดนี่ย้านติดโควิดนี่พี่น้องบ่กล้าออกไปซื้อ ตำบักหุ่งบ่กล้าอยากไป ออกไปซื้อนะครับโทรสั่ง สั่ง สั่งแล้วนี่เพิ่นสามารถส่งให้ฮอดเรือนได้นะครับนอกจากเคอรี่สิปิดทำการ จั่งสิส่งบ่ได้นะครับเนาะ เว้าหลายปากเปียกพี่น้อง มาซิม พู้นน่ะเฮ้ยตำมาม่าตอนแรกว่าตำป่าล่ะบัดนี้ตำมาม่า ปลาหาบ่พ้อพี่น้อง อืม อ๋อโถ่ต้องเอาพริก อืม อืม อืมปลาแดกก็หอม แซ่บ จากกล้องเขามาจากกล้องเขามาไกลจากกล้อง อืม ผมขอกินน้ำกันเผ็ด ขออนุญาตกินตามภาษาผมนะครับ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย อืม อืม
ไปอืมคุณไหนพี่น้องแม่งคำยังไงกัดให้ได้ครับคำยังไงอุ้ยคำยังไงไปเลยนี่น้องขออนุญาตกินคำยังไงนะครับอืมอืมตากล้องอื่นน้ำลายเอียกแล้วพี่น้อง <laughs> ให้ตากล้องกินกันเป็นไงตากล้องแซ่บป่ะตากล้อง
อร่อยมาก
อืมอืมอืมโอ้ยต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องตำบักหุ่งนี่มันต้องเผ็ดหันบ่เผ็ดเอ้ยบ่แม่นตำมะม่าตำมะม่ามันต้องเผ็ดหันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บเผ็ดพี่น้องกินน้ำก่อนจังบ่เอาแน่อ้ายเผ็ด
ถึงช่วงเวลาขายของเลยครับ ขายของขายของ เมื่อกี้เว้าไป วันนี้เว้าอีก ใครคิด มองหาน้ำปลาร้านะครับ นี่ น้ำปลาร้าป้าหมี อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีครับ น้ำปลาร้านะครับเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุก มีอย.พร้อมนะครับ มีอย.พร้อม ใครตำก็แซ่บครับ ขวดนี้ใครตำก็แซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ผมรับประกันได้เลย ซื้อไปแล้วคุณสิบ่ติดใจ สั่งก็ได้ครับใครอยู่ทางไกลอยากลองนะครับเนาะ สั่งเลยครับ เดี๋ยวผมอีกขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ข้างล่างนี้เลยครับ เบอร์โทร ติดต่อไปนะครับใครอยากลอง น้ำปลาร้าป้าหมี เยี่ยม คัด